คุณผู้ชมครับเรายังอยู่กับน้องบีมนะฮะลูกสาวกตัญญูนะฮะของตลกชื่อดังนะพี่ดีดอกมะดันนะฮะเบรกที่แล้วค่ะเราได้คุยกับเธอนะถึงเรื่องการเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะคะช่วยคุณแม่ใช้หนี้นะฮะเกือบ10 ล้านบาทแทนคุณพ่อส่วนช่วงนี้ค่ะเราจะมาคุยนะครับเรื่องมรสุมนะคะที่น้องสาวเธอคือน้องเบลนะคะเป็นโรคมะเร็งนะเนื้อเยื่ออ่อนนะฮะซึ่งเป็น1 ในล้านคน
ครับผม
แล้วก็คนไทยไม่ค่อยเป็นด้วยแต่เธอไปเป็นนะน้องเบล
ครับ
ไม่ทราบว่าน้องเนี่ยไปตรวจเจอได้ยังไงฮะน้องเบลอ่ะ
เริ่มจากเบลเขามีแผลอยู่ตรงบริเวณต้นแขนซ้ายด้านหลังเนี่ยค่ะ
ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วแผลเนี้ยมันเป็นตั้งแต่มัธยมอะค่ะแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
เหมือนเป็นแผลเป็น แต่ว่าช่วงหลังๆประมาณเนี้ยปีหลังๆมันรู้สึกว่าเอ๊ะแผลมันใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วสีมันเริ่มดำคล้ำๆสีมันแปลกๆแล้วมันบุ๋มลงไป
อืม
หน้าตามันไม่ค่อยดีอะค่ะแต่ว่าเขาไม่เจ็บเลย
อืม
ก็เลยบอกว่าเออไปตรวจไหม
อืม
ครับ
เบลก็เลยบอกโอเคเขาก็เลยไปตรวจพอไปตรวจเนี่ยก็คุณหมอก็บอกว่าเป็นโรคมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อน
อืม
อืม
ซึ่งเป็นมะเร็งที่ หนึ่งในล้านมากเลยแบบไม่ค่อยพบ
คนไทยไม่ค่อยเป็นกัน
อืมแล้วเท่าที่ฟังจากอาการนี่คือมันเริ่มต้นจากการเป็นแผลแบบนี้แหละครับ
ค่ะ เป็นแผลใช่ค่ะ
อืมแล้วความร้ายแรงของมันต่อไปจะไปถึงไหนครับ
ซึ่ง คือมะเร็งตัวนี้ค่ะมันเป็นมะเร็งที่กินเนื้อดีเข้าไปคือปกติมะเร็งมันจะเป็นเนื้อ
อืม
ครับ
งอกเนื้อร้ายใช่ไหมคะ
อืม
ครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นมะเร็งที่กินเนื้อเราไปเรื่อยๆ ซึ่งกินเข้าไปคือถ้าเกิดว่ากินเข้าไปถึงกระดูกก็เรื่องใหญ่เลย
อืม
แล้วแผลเริ่มต้นมันเป็นยังไงอยากทราบแผลมะเร็งเริ่มต้นเนี่ยที่เป็นตั้งแต่มัธยมเนี่ยมันเป็นแผลสดหรือเป็นแผล
ค่ะ มันเป็นแผลเหมือนแผลเป็นค่ะก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิด
อ๋
เป็นเหมือนรอย
จากอะไร
อ
แผลเป็นเล็กๆ
เลยแผลเป็นเล็กๆ
อ๋อ
และขยายใหญ่ขึ้น
อันแบบเล็กแบบเล็กนิดเดียว
มันก็ขยายขึ้นขยายขึ้นขยาย
ครับ
แต่ว่าขยายขึ้นมันเป็นช่วงปีหลังๆค่ะคือ
ขึ้น ใหญ่มากไหมหลัง
โอ้ใหญ่แบบประมาณนี้ได้ค่ะ
ๆ
โอ้โห
แล้วมันบุ๋มเข้าไป
อืม
บุ๋มเข้าไป
อ๋อมันชักประหลาดเพราะมันบุ๋มมันเริ่มประหลาดละ
ใช่ค่ะแล้วสีมันเป็นแบบแดงแบบช้ำเลือด สีมัน
อืม
แล้วมันเป็นเนื้อเหมือนเนื้อข้างในอะค่ะมันไม่ใช่
ครับ
อืม
เนื้อข้างนอกเราแบบนี้ค่ะ
อ๋อแต่มันก็จะกัดไปจากแผลเดียวเนี่ยแหละครับไปเรื่อย
ใช่ค่ะมันลามมันเริ่มใหญ่ขึ้นก็เลยอุ๊ยหน้าตาแปลกๆค่ะ
ค่ารักษาพยาบาลในการดูแลโรคนี้แพงไหม
คือโรคนี้เนี่ย มันคือมะเร็งตัวนี้อะค่ะมันจะไม่เหมือนตัวอื่นตรงที่ว่ามันไม่ลามไปอวัยวะอื่นแล้วก็วิธีการรักษาคือยังไม่ต้องทำแบบ
ๆครับ
คีโม
คีโมอะไร
อืม
แต่ว่าก็ต้องรีบผ่าตัดเอาเนื้อไอ้
บริเวณที่มันเริ่มกัดไปแล้วเนี่ยออกครับ
เชื้อมะเร็ง ออกให้หมดค่ะซึ่ง
อืม
หมอไม่สามารถบอกได้เลยว่าเฮ้ยมันกินไปขนาดไหนลึกขนาดไหนแล้วไม่สามารถทำ MRI หรือว่าสแกนได้เลยคือต้องผ่าตัดอย่างเดียวซึ่งตอนนั้นที่พอหมอทราบว่าเป็นโรคนี้หมอบอกว่าต้องผ่าตัดเลยนะ
ครับ
เนี่ยมีเวลาหรือเปล่าอาทิตย์หน้าผ่าเลยแล้วก็ฮะ
แล้วมันเข้าไปลึกไหม บีม
ตอนนั้นไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่า เพราะว่าหมอก็บอกไม่ได้หมอก็บอกต้องรีบผ่าตัดเลย
นี้ถือว่าก็ยังดีนะครับที่เจอตั้งแต่ยังสาวอยู่ยัง
อืม อืม
ใช
เด็กอยู่
อื่ม
ค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ต้องรีบตัดสินใจค่ะแล้วก็พยายาม
อืม
คือหาข้อมูลก็โชคดีมันมีอินเทอร์เน็ตอะไรที่เราต้องหาข้อมูลในเรื่องของโรคนี้ได้แล้วก็คุยกับคุณหมอแล้วเผอิญก็มาเจอคุณหมอท่านหนึ่งซึ่งเป็นศัลยกรรมมะเร็งโดยเฉพาะเลยเพราะว่าตอนแรกที่ฟังในเรื่องของการผ่าตัดแล้วว่าหูตายละ
ครับ
กลัวเลย
น่ากลัวเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผ่าต้องเปิดแผลทิ้งไว้นอนแบบอย่างต่ำเป็นเดือน
อืม
อืม
ซึ่งเราก็กลัวมากว่ามันจะเสี่ยง
ไม่ใช่ผ่าตัดธรรมดาด้วยนะฮะต้องนอน
ผ่าตัดใหญ่ค่ะแล้วถ้าปิดต้องเอาเนื้อตรงหน้าขามาปิดซึ่ง
เป็นเดือน
อืม
<laughs> มันดูเรื่องใหญ่มากตอนแรกก็ ไปหา second opinion พูดคุย
อืม
ครับ
กับหลายๆท่านจนในที่สุดก็มาเจอคุณหมอท่านนี้ที่แบบโอเคผ่าคว้านลงไป แล้วก็ปิดแผลได้เลยซึ่งต้องใช้การผ่าตัดถึง2รอบเพราะรอบแรกไม่หมดเพราะว่าตอนที่ผ่าเนี่ยหมอก็
อืม โอ้
เขาต้องประมาณการเอาเพราะการที่ตรวจเซลล์มะเร็งว่าเอาออกหมดหรือยังในช่วงเวลาที่คนไข้
ดูว่าหมดแล้ว อืม
สลบอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
มันอันตรายเพราะมันต้องหลายชั่วโมง
อืม
แล้วตอนนั้นเราก็ต้องเป็นคนที่ดูแลน้องเองใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวผมว่าไปถามคุณเบลเองเลยดีกว่า
มากกว่าจะตรวจพบ ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ้าวเหรอ
ดีไหมครับ
อ่ะมีผู้หญิงน้องเบลสวัสดีค่ะน้องเบลค่ะ
<laughs> นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเบ
สวัสดีครับ
ล ตอนแรกที่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคที่คนอื่นเนี่ยนะฮะเป็นยากมากคือหนึ่งในล้านจะเป็นเนี่ยนะรู้สึกไงบ้างน้องเบล
ก็ตกใจนะคะ เพราะว่าเราก็ยัง เหมือนเราก็ดูสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนตอนแรกไปตรวจก็ไม่ได้คิดว่าแบบเป็นอะไรเล็กน้อยเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่พี่จำได้คือเจอน้องเบลเนี่ยตอนเรียนหนังสือครับ
เออ
ครับผมน้อง
รู้จักเขาดีคุณอ่ะ
เขาจะ hyper
เออ
แบบว่าร่าเริงตลอดเวลาใช่ไม่น่า
ตัวเล็กแต่ว่าแรง เยอะ
เออ
เชื่อเลย
ค่ะ
นี่ใครคะ
ครับ พี่แตง
พี่แตงพี่แตงพี่แตง
พี่แตงไง
เอง
ใครนะ
พี่แตง
พี่
อ๋อ พี่แตงสวัสดี
สวัสดีจ้า
เออ น้องเบลค่ะแล้วตอนที่รู้ตัวเองเป็นมะเร็งเนื้อเยื่ออ่อนเนี่ยตอนนั้นกำลังใจเป็นยังไงบ้าง
จ้า ก็มันเหมือน คือตอนวูบแรกก็ตกใจอะค่ะแต่ว่าก็คืนมาเร็วกำลังใจคืนมาเร็ว
อืม
เพราะว่าเหมือนเรามีภูมิคุ้มกันจากเรื่องคุณพ่อจากอะไรหลายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เหมือนมันก็เลยต้องฟื้นตัวเร็ว ก็เหมือนให้เวลาตัวเองแบบ เสียใจแป๊บเดียววันเดียวนะคะ แล้วก็ตั้งสติว่าแบบต้องทำอะไรต่อต้องแพลนอะไรต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้วตอนนี้อาการเป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็สบายดีแล้วนะคะ ทุกอย่างก็หายแต่ว่าก็ต้องไปเช็คแบบทุกๆแบบ3
อืม
เดือน6 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วมีใครดูแลไหมเนี่ย
เออ
เออ
แม่กับพี่ไงคะ
อ่า
<laughs>
หมอบอกว่ามันจะมีสิทธิ์กลับมาเป็นอีกไหมคะน้องเบล
เปอร์เซ็นต์มัน น้อยค่ะ แต่ว่าด้วยตามหลักการแพทย์เขาก็ไม่ได้รับปาก100%นะคะ ก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าน้อยมากๆ แต่ว่าเบลก็เชื่อว่าเบลหายแล้ว 100%
อื
อืมอันนี้ได้ยินว่าต้องผ่าตัดด้วยใช่ไหมจ๊ะ
ม
จ้าค่ะใช่
ต้องผ่าตัดสองรอบเลยเหรอ
ใช่ค่ะก็ผ่าสองรอบเพราะว่ามันผ่าด้วยโรคนี้มันผ่ายากอะค่ะมันไม่เห็นคือด้วยมะเร็งของคนทั่วไปมันจะแบบเหมือนปูดออกมาหรือเป็นเนื้อที่มันเกินออกมา
อืม อืม
อืม
อะไรเงี้ยแต่ของเบลมันแบบมันแหว่งลงไปแล้วเหมือนตัวเนี้ยมันเป็นเซลล์มะเร็งที่แบบว่ามันเป็นมีรากอย่างเงี้ยถ้ามองด้วยตาเปล่ามันจะมองไม่เห็นมันต้องไปสแกนเอาในแลบอย่างเงี้ยค่ะมันการผ่าก็เลยต้องเป็นการกะเอาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อื
ครับแต่ไม่ต้องกลัวเนาะเดี๋ยวนี้หมอเก่ง
ม ใช
ใช่เดี๋ยวกลับมาสวยเหมือนเดิม
่ นะคะ
<laughs>
มีอะไรฝากถึงพี่บีบ้างไหมคะลูก
ก็พี่บีม ก็จริงๆก็เจอกันบ่อยนะคะ
เจอกัน
<laughs> เจอกันทุกวัน
ค่ะทุกวันทุกวัน
อยู่บ้านเดียวกันนะ
อืม
<laughs> ก็รู้ว่าพี่บีมเหนื่อยอะค่ะมานานมากแล้ว
นะ
ตั้งแต่เราก่อนที่จะมีเรื่องเบลนะคะเขาก็เหมือนเป็นแบบเป็นทุกอย่างเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวแทนคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาก็แบบผ่านอะไรมาเยอะอะไรเงี้ยก็เหมือนอยากให้เขาแบบตอนนี้อยากให้เขามีความสุขมากๆอะไรเงี้ยค่ะมีอะไรก็เหมือน
อืม
เคยผ่านมาหนักๆแล้วอะไรเงี้ยต่อไปนี้แบบไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นแบบ เชื่อว่าบ้านเราก็ผ่านไปได้แล้วก็ต่อไปนี้จะมีแต่ความสุขด้วยกันค่ะ
อ่ะขอบคุณน้องเบลมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
สู้ๆนะจ๊ะน้องเบล
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากเด็กๆในบ้าน
หายไวๆเด้อ
ค่ะ
ฝากเด็กๆในบ้านเอฟด้วยนะ
ค่ะได้ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ อ่ะ นอกจากน้องเบลแล้วนะคะเรายังอีก
อืม
ค่ะ
หนึ่งกำลังใจนะฮะที่
ครับ
เป็นหนึ่งวันที่เป็นจุดสำคัญของครอบครัวนี้นะฮะนอกจากคุณพ่อ
ครับผม ครับ
นั่นก็คือใครรู้ไหมคะ
ค่ะคุณแม่ใช่ไหม
อ่า
คุณแม่ครับผม
เคยวันนี้เจอท่านยัง
ค่ะ เจอตอนเช้าค่ะ
นะคะงั้นพบคุณแม่ได้เลยค่ะเชิญค่ะ
อ้าวเหรอมาด้วยเหรอ
มาเซอร์ไพรส์เลยค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
อ๋อไม่บอกเล ย
คุณแม่ไม่ยอมให้บอกค่ะคุณแม่บอก
คุณแม่สวัสดีครับ
เอาไม่บอกเลย
จะขอเซอร์ไพรส์ค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่ไม่ยอมบอก
เอาไม่ยอมบอกเลยอ่ะ
คุณแม่
ค่ะ
ปุ้ม
ค่ะ
คุณแม่ปุ้มนะคะซึ่งก็
ค่ะ
เป็นคู่ทุกข์คู่ยากอยู่กับพี่ดีแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นจุดศูนย์รวมหัวใจของน้องบีมน้องเบล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะในครอบครัวนี้นะคะนั่นก็คือคุณแม่นี่เองคุณแม่ปุ้มเองนะคะ
ครับผม
แหมตายแล้วคุณแม่รู้สึกไงบ้างที่น้องโหเขา พอหลังจากที่พี่ดีป่วยปุ๊บน้องเขาลุกขึ้นมาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการทำงาน
จนทำงานใช้หนี้จนหมดด้วย
อืม
อืม
ก็ รู้สึกเห็นใจเห็นใจลูกคนนี้ไม่ใช่เฉพาะลูกคนนี้คืออีกคนด้วยคือน้องเบลเขาสองคนช่วยกันแต่ว่าน้องบีมเนี่ยเขาจะเป็นหลักมาตั้งแต่พ่อเขาไม่สบายละ
อืม ค่ะ อืม
เขาตอนนั้นน้องเบลเพิ่งจะเรียนจบ
อ่า
ก็ยังไม่ได้ทำงาน
ครับ เคย
อืม
ก็นี่เป็น
เคยมีบางเวลาที่ลูกสาวท้อไหมครับแล้วก็มาขอกำลังใจ
ท้อเขาก็คงท้อแต่ว่าเหมือนเราให้กำลังใจกันอะ
อืม
ครับ
คือจับมือกันแข็งแรงนะลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าเวลาต่างคนต่างท้อนี่ก็แอบมีร้องไห้กันบ้าง
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะ
<laughs>
อืม
เข้มแข็ง
แต่ว่า ไม่มาร้องไห้ด้วยกันนะคะ
คือมันเกิดจากการที่เราเข้าใจกัน
ก็ใช่
อืม
ตลอดเวลาครับผม
ใช่ก็ให้กำลังใจกันเนี่ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เห็นน้องบีมทำงานมาเยอะขนาดนี้คุณแม่มาช่วยครอบครัวทำนู่นทำนี่ลุกขึ้นทำตลอดเวลาคุณแม่รู้สึกไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่รู้สึกไงบ้างคะ
อืมรู้สึกว่าลูกคนนี้เก่ง
อืม
เก่งค่ะแล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ดูแลแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวแทนพ่อเขาได้ค่ะ
อืม อืม
งั้นในวันที่ถามคุณบีมบ้างในวันที่เราต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วมันเป็นไปโดยแบบอัตโนมัติ
อืม
เพราะต้องมาทำหน้าที่แทนพ่อค่ะ
ครับ ไฟบังคับ
รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกภูมิใจค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเราโชคดีที่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณ คนที่เขา รักเรามากที่สุด คนที่เขาทำทุกอย่างเพื่อเราตลอดเวลาเลย แล้วคือถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นี้ก็ไม่รู้ว่าทุกวันนี้จะสามารถ ทำอะไรให้พ่อแม่ได้ขนาดนี้หรือเปล่าอะค่ะ
อืม
ก็ถือว่า ก็ภูมิใจที่สามารถ ทำให้พ่อจนถึงวันสุดท้าย แล้วก็ยังทำให้แม่อยู่เรื่อยๆ <laughs> ยังดูแล
เออ
ครับผม
ว่าเลยยังมีอีกหนึ่งคน
ยังดูแล ใช่ใช่
น้องบีมเป็นห่วงอะไรคุณแม่บ้างคะ
เป็นห่วงสุขภาพค่ะ แต่ว่าจริงแล้วแม่ก็พยายามดูแลสุขภาพนะคะ พอเกิดเรื่องพ่อมาแม่ก็ลงตละ
อืม
เช็คต้องไปหาหมอเช็คตลอดร่างกายเป็นยังไงน้ำตาลในเลือดคือเขาก็กลัวเขาไม่อยากเกิดเหตุการณ์แบบอยู่ดีล้ม
อืม ซ้ำอีก
ใช่
ไป
อื
ใช่
ซ้ำอีก
ครับผม
ใช่
ม
แต่ว่าก็เป็นห่วงเพราะว่าแม่เนี่ย คืออยู่บ้านเขาทำทุกอย่างแทนเรา
อืม
ดูแลบ้านแทนแล้วก็ เอ่อ คือเรียกได้ว่าถ้าลูกต้องการอะไรแค่พิมพ์บ่นว่าโอ๊ยอันนี้น่าทานจังเลย แป๊บหนึ่งมาละ
แล้วเราไปหา
อ่า
ไปจัดมาให้ละต่อ
มาให้แหละ ครับผม
อืม
ให้แบบดึกดื่นแค่ไหนแล้วก็หูแม่ไม่ต้องเลย
อืม
แล้วก็เป็นคนทำอะไรเร็ว
ครับ
เดินเร็วทำนู่นทำนี่ hyper อะค่ะ hyper มาก
ต้องลดคนลงหน่อยนะ
ใช่
เพราะว่า hyper
แม่นะ
ใช่
มาก
เออ
ใช่
ไปก็เดี๋ยวก็ลื่นล้มเดี๋ยวก็เจ็บ
อ่าไม่ได้ไม่ได้
บ่อยค่ะบ่อย
อะไรอย่าง
เออ
อันนี้บ่อยเลย
เงี้ยค่ะก็เป็นห่วงเขา
เป็นห่วงตรงนี้
ครับผมแหมก็ตามใจ
ใช่ค่ะ
เออ
คุณแม่คุณแม่ยิ้มเนี่ย <laughs> ครับผมแล้วคุณแม่ล่ะครับมีอะไรเป็นห่วงลูกสาวไหมครับ
<laughs> อืม
ความห่วงเหรอคะ
ห่วงตลอด
ตอน
<laughs> ห่วงทุกเรื่อง
ห่วงตลอดนะห่วงทุกเรื่องเลยค่ะ
โตขนาดนี้เราก็ยังห่วง
ครับผม
ใช่
<laughs>
เออคือบางทีไปไหนก็ไปด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
ค่ะถ้าไม่ได้ไปก็ใช้โทรศัพท์
ครับ
ค่ะ
อืม
ทำงานหนักอย่างนี้เป็นห่วงไหมครับ
ห่วงค่ะห่วงเรื่องสุขภาพเหมือน
ครับ
ใช่
กัน
ผม
เพราะเคยวูบเหมือนกัน
คืออยากให้เขาแข็งแรงใช่ใช่เคยวูบเคยอะไรเงี้ยค่ะ
เคยวูบแม่ก็เป็นห่วง
ครับเพราะว่าเราทำงานดึกๆขับรถก็น่ากลัว
ใช่
ใช่ค่ะก็
ครับผม
ใช่
จะคอยโทรถามตลอดว่าอยู่ไหนทำอะไรแล้วเขาก็เป็น
อยู่ใน
ครับผม
ห่วงเรามากอะค่ะ
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็เนื่องจากว่าจะใกล้วันแม่แล้วทางรายการก็เลยเตรียมพวงมาลัยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ให้น้องบีมนิดนึงนะคะเพื่อที่จะมอบให้กับคุณแม่ซึ่งจะเกิดซึ่งวันแม่ไม่ได้เกิดขึ้นในวันที่อังคารที่ถึงนี้
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็บอกน้องบีมเผื่อน้องบีมจะได้
ขอบคุณนะคะ
มีอะไรบอกคุณแม่บ้าง
จริงๆแล้ว
นะคะ
บอกแม่ ตลอดอยู่แล้วอะค่ะว่า แม่ก็รู้อยู่แล้วว่าหนูรักแม่เนาะจริงๆแล้วไม่ต้องพูดกันเลยในเรื่องความรักแล้วก็
ใช่ใช่ ใช่
กว่าจะโตมาได้ขนาดนี้แก่แล้ว <laughs> กว่าจะแก่ตัวขนาดนี้แล้วก็ทำหลายๆอย่างที่อาจจะล่วงเกินแม่ไปบ้างเพราะว่าเราก็สนิทกันมากค่ะบางทีอยู่ใกล้กันเราก็อาจจะมีพูดจาพลั้งเผลอในสิ่งที่อาจจะทำให้แม่เสียใจ
อืม
ค่ะ
ก็หนูก็ขอโทษแล้วก็ขออโหสิกรรมที่เคยล่วงเกินแม่ไว้นะคะแล้วก็
ค่ะ
จะทำทุกวันเพื่อแม่
ค่ะ
อย่างที่แม่ทราบอยู่แล้วว่าหนูก็ทำทุกวันเพื่อแม่แล้วหนูก็รู้ว่าแม่รักหนูที่สุดทำทุกอย่างเพื่อหนูที่สุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะทำให้แม่มีความสุขในทุกๆวัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะรักแม่นะ
ค่ะ ค่ะ
อืมอืมแต่แม่มีอะไรจะอวยพร
ก็
ลูกสาว
อยากให้
คนนี้บ้าง
ลูกคนเนี้ยทั้งสองคนเลยถึงน้องเบลด้วยก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่เขาอยากทำ
อืม
อยากทำอะไรก็ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องแล้วก็ขอให้เขาโชคดีในทุกเรื่องค่ะ
อืม
แล้วก็ ทั้งสองคนน่ะทำดีมาตลอดถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดสองคนนี้ทำอะไร พลั้งไปผิดไปเงี้ยแม่พร้อมที่จะอภัยให้เขาโดยที่แม่ไม่รีรอว่า เอ้ยไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะ
แต่แม่ให้
อืม
ดุจะอะไรไม่
อภัยตลอดอยู่แล้วค่ะแล้วก็ทุกๆเช้าเวลาที่วิมไปทำงานแม่อวยพรทุกวัน
จะให้อภัยเขาตลอด
โอ
อวยพรทุกเช้า
ขับ้รถปลอดภัยนะ
ครับ
โอ
ลูกแข็งแรงแข็งแรงนะลูก
ขอ้ให้ประสบความสำเร็จอ่านงานเยอะๆเงินเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะขอให้มีความ
เออ อืม
ทั้งสองคนก็เรา
สุข อวยพรทุกวันอยู่แล้ว
ใช่
ฟังแล้วซึ้ง
ค่ะ
ซึ้งซึ้งนะฮะ
<laughs> ซึ้งพูดไม่ออก
ก็นี่เป็นความรักนะฮะที่เรียกว่าบริสุทธิ์นะระหว่างคุณแม่และลูกสาวทั้งสองเลยซึ่งเรียกว่าสำหรับท่านใดนะฮะที่ตอนนี้ได้ละเลยความรู้สึกอย่างนี้
ครับผม ครับ ครับ ครับ
ขอให้จำไว้นะคะว่าเรามีคุณแม่คุณพ่อเพียงแค่อย่างละคนเท่านั้น
ใช่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาเปรียบเป็นเหมือนพระอรหันต์ในบ้านครับผม
ใช่เพื่อนเนี่ยมีเยอะแยะมากมายแฟนถึงแม้เลิกไปอาจจะมีคนใหม่มาก็ได้แต่พ่อแม่ไม่มีทางมีใหม่ได้
ครับ ครับแล้วตอนนี้เดี๋ยว
มีแค่คู่นี้คู่เดียว
ให้ คุณบีมได้พูดอะไรกับท่านผู้ชมครับผม
ค่ะ
ค่ะก็ฝากถึงคุณผู้ชมที่ ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่กันพร้อมหน้าอยู่นะคะก็
อืม
อยากให้ทำทุกวันให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์กับบีมหลายๆเรื่องเรื่องพ่อมาแล้วเนี่ยบีมรู้สึกว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างอยากให้ทุกคน ทำดีในทุกๆวันค่ะรักคุณพ่อคุณแม่ในทุกๆวันแล้วก็อย่ารีรอว่าเฮ้ยรู้สึกว่าแบบเขินที่จะกอดเขินที่จะบอกรักหรือว่าอยากจะทำอะไรให้คุณพ่อคุณแม่อย่าผัดวัน
อืม อืม
มีโอกาสทำเลยค่ะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิต
ถูก จริงค่ะ
ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันดีที่สุดอืม
ถูก
ครับ
พี่อิจฉาเลยนะเนี่ยโอ้โหได้รับพรจากคุณแม่ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
พี่ไม่ค่อยได้วันนี้คุณแม่เสียไปแล้ว80 ปี
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ นะคะอ่ะก็รีบทำกันนะคะคนที่ดูอยู่นะคะก็อยากให้ทำกันเยอะๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณทั้งสองท่านมากขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่
น้องบีมและคุณแม่
ะ
ะขอบคุณนะค
กุ้งมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ะ
คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
มีความสุขมากๆแล้วก็เดินช้าๆลงด้วยนะเพราะลูกเป็นห่
ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวคุณลูกจะเป็นห่วงครับ
วง อ่ะ
ใช่ใช่
ขอบคุณนะสำหรับเสื้อผ้าของกล้องนะฮะเป็นสูทสวยๆจากร้าน True Gallery Center ชั้น 3 ครับ
ครับผมแล้วก็ชมรายการของเราได้นะครับผ่านทางแอปนะครับ
ค่ะ
True Vision Anywhere ครับผม
ง่ายๆเลย
ครับ
ศุกร์หน้าค่ะพบกันกับ Celebrity Wanted นะคะจะเป็นใครต้องติดตามชมวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ